สำหรับคนที่เลือกไพ่ กองที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เบื้องบนมีเรื่องอยากสื่อสารถึงคุณครับ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ก่อนที่เราจะเริ่มเปิดพลังงานจากหน้าไพ่ ผมขอให้คุณนั้นตั้งจิตให้มั่น และมองมาที่หน้าไพ่ครับ นึกถึงเรื่องดีๆสิ่งดีๆ ที่อยากจะให้เกิดขึ้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดพลังงานจากหน้าไพ่กันครับ ขอพลังงานนำทางสามใบครับ พลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับ สิ่งที่เบื้องบนอยากสื่อสารถึงคุณนะครับต้องบอกเลยนะว่า ช่วงนี้เนี่ยนะครับ คนกองที่หนึ่งเนี่ย จะทำอะไรเนี่ยนะฮะ หรือว่ามีอะไรต้องรับผิดชอบ คุณต้องหนักแน่น นะฮะคุณต้องหนักแน่นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงนี้ผมรู้สึกว่า มันมีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาและทำให้คุณเนี่ย มันมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณต้องแบกรับอะไรมากขึ้นนะครับ ถามว่าทำไมถึงอยากให้คุณหนักแน่นอยากให้คุณแน่วแน่นะครับ เพราะว่าชีวิตชีวิตของตัวคุณเนี่ย มันกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ ถูกต้อง มันกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดี นะครับ การที่เราวอกแวกการที่เราไม่หนักแน่นกับชีวิตเนี่ย มันจะทำให้เราออกจากนอกเส้นทางที่เป็นของเราได้ ทำให้เราแบบหลงทางอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมผมเชื่อว่าคนที่เลือกกองที่หนึ่ง ส่วนหนึ่งแล้วอาจจะกำลังเจอบททดสอบในชีวิตด้วยนะครับ ว่าคุณจะแน่วแน่และคุณจะเด็ดขาดหนักแน่นกับชีวิตได้มากเท่าไหร่นะ คือมันเป็นมันเป็นอะไรที่ พูดง่ายนะ นะความหนักแน่นเนี่ยนะครับ แต่ว่าความเป็นจริงเนี่ยมันทำได้ยากเหมือนกัน ในการในการใช้ชีวิต และในช่วงยุคสมัยนี้เนี่ยนะครับ อะไรหลายๆอย่างมันทำให้เราวอกแวกได้ง่ายมันทำให้เราเขาเรียกว่า ออกนอกเส้นทางได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีสติการมีสมาธิสำคัญ การมีเป้าหมายในแต่ละวันสำคัญ มันจะได้ทำให้เราไม่วอกแวกและออกนอกลู่นอกทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยนะว่าคนกองนี้เนี่ยชีวิตชีวิตของตัวคุณเนี่ยนะครับ กำลังจะดีขึ้น นะกำลังจะดีขึ้นแล้วก็อะไรหลายๆอย่างมันก็ มันก็ออกมาดีมากๆแล้วอะนะครับ ขอให้อดทน แล้วก็ขอให้หนักแน่น กับชีวิตตัวเองนะครับ หนึ่งเรื่องสำคัญก็คือไม่จำเป็นต้องแบกทุกเรื่องนะฮะ ไม่จำเป็นต้องแบกทุกเรื่องอะไรวางได้วางอะไรปล่อยได้ปล่อย นะครับ ราชินีดาบ Justice ห้าดาบ สี่ดาบ สี่ไม้ แล้วก็เด็กดาบนะพลังงานช่วงนี้อาจจะต้องใช้ความคิดค่อนข้างเยอะนะครับ มีเรื่องต้องคิดมีเรื่องต้องตัดสินใจนะครับ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมพลังงานถึงขึ้นว่าต้องหนักแน่นต้องเด็ดขาดต้องมั่นใจต้องชัวร์ จะมาโลเลจะมาแบบ เขาเรียกว่าไม่เด็ดขาดไม่ได้ในช่วงเวลานี้พลังงานค่อนข้างมีความเป็นผู้นำสูง บางคนอาจจะเป็นเจ้าคนนายคนหรือบางคนอาจจะต้องทำงานอะไรบางอย่างที่ต้องตัดสินใจ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายาม มีสติและสมาธิในการใช้ชีวิตในช่วงเวลานี้ให้เยอะๆนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าต้อง ต้องมีโฟกัส กับชีวิตตัวเองในช่วงเวลานี้นะครับคือ อะไรที่มันทำให้เราหลุดออกจากโฟกัสอะ อะไรที่มันทำให้เราหลุดออกจากแผนอะนะครับช่วงนี้ต้องต้องต้องบอกเลยว่าต้องแบบเขาเรียกว่าฝืนใจตัวเอง บ้างเหมือนกัน นะเพื่อจะต้องโฟกัสกับชีวิตณเวลานี้ ให้ดีที่สุดเท่าที่คุณจะสามารถทำได้ และความสำเร็จมันจะเกิดขึ้น และชีวิตมันจะง่ายขึ้น ถ้าคุณไม่โฟกัสถ้าคุณไม่หนักแน่น นะครับผมเชื่อว่าปัญหาต่างๆที่มันที่มันรอคุณอยู่หรือว่าที่มันเกิดขึ้นอยู่เนี่ย มันก็จะยังไม่จบสิ้นดี แต่ถ้าคุณตัดสินใจจัดการและโฟกัสมันอย่างเต็มที่ นะครับผมก็เชื่อว่าสุดท้ายทุกๆอย่างมันจะออกมาดีและราบรื่นกว่าเดิม ก็คือทำให้มันเสร็จเคลียร์ให้มันจบ นะคือโฟกัสกับชีวิตของตัวเองณเวลานี้ให้ดีที่สุดเท่าที่คุณจะสามารถทำได้นะครับ ราชาถ้วย โอ้โห พลังงานดีนะครับก็ ต้องบอกว่าสุดท้ายนี้เนี่ย ทุกๆอย่างมันจะราบรื่นแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดมันจะง่ายมันจะโอเค ขอแค่คุณค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับและทุกอย่างมันจะออกมาดีเองนะทั้งเรื่องการงานเรื่องความรักเรื่องต่างๆที่คุณกลัวนะครับสุดท้ายมันจะออกมาดีก็ขอให้ทำมันอย่างเต็มที่นะครับ สิบเหรียญครับอ่ามาแล้วสิบเหรียญนะ พลังงานการเงินโชคลาภความสำเร็จนะเก้าไม้นะครับการงานและการเติบโต นะก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ พูดตามตรงนะว่าอาจจะต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างเยอะ นะบางคนก็ทำงานหนักมากบางคนก็แทบจะไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับแต่สุดท้ายมันจะคุ้มค่า ต่อความสำเร็จที่กำลังรอคอยคุณอยู่แน่นอนนะครับ นะครับก็ ต้องบอกว่าสุดท้ายนี้สิ่งที่เบื้องบนอยากบอกคุณนะครับ ผมว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะ เข้าใจชีวิตมากขึ้นนะครับเข้าใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ รู้จักตัวเองมากขึ้นด้วยในช่วงเวลานี้นะครับก็ขอให้คุณนั้นพบเจอแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตและอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยและเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เบื้องบนมีเรื่องใดอยากสื่อสารถึงคุณนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเปิดพลังงานจากหน้าไพ่ผมขอให้คุณนั้นตั้งจิตให้มั่น และมองมาที่หน้าไพ่นะครับ นึกถึงเรื่องดีๆสิ่งดีๆที่อยากจะให้เกิดขึ้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่ม เปิดพลังงานจากหน้าไพ่กันครับ โอเคครับมา อืม นะครับก็ พลังงานของคนที่เลือกกองที่สองเนี่ย อืมนะครับ เออช่วงนี้ผมรู้สึกว่า คนที่เลือกกองที่สองเนี่ย เหมือนเหมือนบางคนอาจจะงานเยอะนะ หรือบางคนอาจจะกำลังอยู่อยู่ในช่วงเวลาที่ ทำอะไรบางอย่างอยู่แล้วก็ใกล้จะพิชิตเป้าหมายหรือก็ใกล้จะสำเร็จแล้ว ซึ่งต้องบอกว่าพลังงานในช่วงนี้อยากให้คุณโฟกัสกับปัจจุบันเยอะๆนะโฟกัสกับปัจจุบันโฟกัสกับหน้าที่บางอย่างที่ ที่กำลังใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมุตินะสมมุติ เราใกล้จะเรียนจบแล้วอะนะครับก็โฟกัสกับการเรียนก่อนให้มันจบนะครับ ซึ่งณเวลานี้พยายามอย่าใช้ชีวิตประมาทแล้วก็อย่าไปทำเรื่องอะไรที่มัน ที่มันเสี่ยงอะนะเสี่ยงกับการที่เรากำลังจะทำบางสิ่งบางอย่างสำเร็จและถ้าเราไปเสี่ยงกับอะไรบางอย่างหรือถ้าเราออกไปทำอะไรบางอย่างที่มันอาจจะทำให้เราหลุดออกจากวงจรความสำเร็จตรงนี้ไปได้เนี่ย ผมมันจะมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้น พยายามพยายามโฟกัส กับหน้าที่ณปัจจุบันแล้วก็ความรับผิดชอบตรงนี้ให้ดี นะครับเพราะว่าคนกองเนี่ยผมรู้สึกว่า หน้าที่ตรงนี้หรือว่าไอ้ความสำเร็จตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ ภาคภูมิใจอ่ะ มันทำให้คุณรู้สึกภูมิใจแล้วก็มันทำให้คุณรู้สึกว่าเออคุณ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 มาไกลมากๆแล้วคุณก็สู้กับสิ่งต่างๆมาเยอะมากๆที่จะมาถึงจุดจุดนี้ได้แล้วก็ทำทุกๆอย่างให้สำเร็จนะครับ คือคนกองเนี่ยผมต้องบอกเลยนะว่าพลังงานของตัวคุณนะคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง มากๆนะครับเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงบางคนเป็นเป็นเป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำสูงนะครับบางคนต้องดูแลคนในครอบครัวบางคนอาจจะต้องเป็นเจ้าคนนายคน นะครับบางคนก็อาจจะเป็นที่พึ่งของคนรอบข้างเป็นความคาดหวังของคนรอบข้างนะครับมันก็จะมีความแบกรับ กับหน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบอะไรบางอย่างพอสมควรนะคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับ อ่ะมาเดี๋ยวขอเปิดพลังงานชุดไวกิ้งไปด้วย ราชินีไม้นะครับหกดาบ เก้าไม้ สองเหรียญ สองดาบ แล้วก็หนึ่งถ้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือช่วงนี้พยายาม balance ชีวิตตัวเองให้ดีนะครับ balance ชีวิตตัวเองให้ดีนะทั้งเรื่องของการเงินการงานเวลา นะครับจัดสรรปันส่วนสิ่งพวกนี้ให้ดีอย่าให้มัน อย่าเพิ่งประมาทอะเอาง่ายๆอย่าเพิ่งประมาทอย่าเพิ่งทำอะไรที่ ยังไม่จำเป็นต้องทำในช่วงเวลาเนี้ยคือพยายามรักษาเขาเรียกว่ามาตรฐานชีวิตตัวเองเอาไว้ก่อนนะเวลานี้อย่าเพิ่งทำอะไรที่ เป็นความเสี่ยงในชีวิตอะเช่นสมมตินะ คุณกำลังจะ เรียนจบนะเอาสมมติเรื่องเดิมเลยนะคุณสมมุติว่าคุณกำลังจะเรียนจบเนี่ย ก็อย่าเพิ่งรีบไปทำอะไรบางอย่างที่ เกิดภาระให้กับตัวเองอะนะครับ เพราะว่าในในภายภาคหน้าระหว่างที่เรากำลังเรียนจบเนี่ยมันอาจจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาก็ได้และทำให้เราจะต้อง ใช้เงินใช้ทองนะครับในการในการในการจัดการนะครับแต่ถ้าเราเนี่ย ประมาทถ้าเราทำอะไรบางอย่างที่ เขาเรียกว่าเป็นความเสี่ยงนะครับ แบบนี้ผมว่าสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะเรียกว่าประมาทเลยก็ได้นะที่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 ผมพูดไป นะครับคือสุดท้ายอ่ะสิ่งที่เบื้องบนอยากจะบอกคุณก็คือพยายามพยายามอย่าเพิ่งรีบร้อนทำอะไร นะในช่วงเวลานี้นะครับอะไรที่รอได้รอไปก่อนพยายามรอให้เรื่องตรงนี้มันจบก่อนอ่ะรอให้เรื่องตรงนี้มันจบก่อนให้มันสำเร็จก่อนแล้วค่อยว่ากัน นะเพราะฉะนั้นพยายามบริหารชีวิตตัวเองให้ดีนะทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอ่าเวลาต่างๆนะครับเพราะว่า ผมว่าบางบางคนนะต้องโฟกัสหลายอย่างในช่วงเวลานี้บางคนนะสมมตินะอาจจะแบบทำงานหลายอย่างต้องดูแลหลายอย่างรับผิดชอบหลายอย่างนะครับก็พยายามจัดสรรเรื่องตรงนี้ให้ดีนะครับอย่าให้มันเกิดความประมาทในชีวิต เรียกเรียกง่ายๆนะต้องมีวินัย ต้องมีวินัยในช่วงเวลานี้ต้องอดทนในช่วงเวลานี้นะครับและสุดท้ายเนี่ยมันจะสำเร็จและมันจะเป็นความสุขที่แท้จริงแน่นอนนะครับ เก้าถ้วยเห็นไหม มันจะเกิดความสุขที่แท้จริงจริงๆนะมันจะมีความภาคภูมิใจมันจะสัมผัสได้ถึงความสำเร็จ นะครับ แล้วก็ คือคนที่เลือกกองที่สองเนี่ยผมฝากเอาไว้เรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่รู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งรู้สึกรู้สึกแบบว่า อะไรหลายๆอย่างไม่ได้ดั่งใจเนี่ย ทางแก้ที่ดีนะคือคุณต้องเขาเรียกว่า ใช้ความสามารถ หรือว่าคุณต้องขยันมากขึ้นต้องมุ่งมั่นมากขึ้น เพื่อหาเงินหาทอง นะคนกองนี้เนี่ยต้องบอกว่ายิ่งมีเงินนะ มันยิ่งดีอ่ะ ผมว่าทุกคนแหละทุกคนแหละแต่ว่า บางคนน่ะการที่เขาไม่มีเงินเนี่ยการที่เขามีมีเท่าที่เขาพอใจอ่ะมันก็ดีแล้วเขาก็มีความสุขแล้วแต่ว่า สำหรับพลังงานของตัวคุณเนี่ย การที่คุณมีเงินแล้วก็ มีชีวิตที่ดีและก้าวหน้าอยู่เสมอเนี่ย มันจะยิ่งทำให้คุณรู้สึกดี เข้าใจใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยพยายามผลักดัน ผลักดันตัวเองอยู่เสมอ ใช้ความสามารถของตัวเองในการใช้ชีวิตให้ก้าวหน้า นะยิ่งมุ่งมั่นยิ่งตั้งใจยิ่งขยันเนี่ยชีวิตยิ่งดีขึ้นนะครับอันนี้ฝากเอาไว้เลยนะนี้อันนี้แนะนำนะครับ ห้าเหรียญ ราชาเหรียญ The Emperor โอ้โห พลังงานเติบโตแล้วก็ก้าวหน้ามากๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ชีวิตของคุณเนี่ยณเวลานี้นะเกิดเรื่องผิดพลาด เกิดปัญหาอะไรเข้ามาเนี่ยอย่าไปกลัวนะฮะ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ชีวิตคุณเนี่ยเจอความผิดพลาดนั่นแปลว่าคุณกำลังจะเติบโตขึ้นและก้าวหน้าขึ้น นะเพราะดวงคุณเนี่ยเป็นดวงของคนที่จะต้องก้าวหน้าและต้องเติบโตเพราะฉะนั้นเนี่ยการเติบโตการก้าวหน้าเนี่ยมันก็มาพร้อมกับความผิดพลาดและความล้มเหลวเพื่อเติบโตไปได้ไกลกว่าเดิม นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะจงกล้าใช้ชีวิตแต่ณเวลานี้นะอย่าประมาท นะทำทำเขาเรียกว่าทำ เป็นเรื่องๆไปทำให้สำเร็จเป็นอย่างๆไปอย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ นะครับคิดดีทำดีพูดดีนะฮะถ้าอยากมีชีวิตที่ดีนะครับจงคิดดีพูดดีปลูกฝังสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง และจงมีเป้าหมายจงฟังเสียงหัวใจตัวเองเยอะๆถ้าคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรคุณต้องทำมันให้ได้นะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยข้างในใจคุณเนี่ยมันจะเรียกร้องให้คุณทำจนได้นั่นแหละ นะถ้าคุณไม่ยอมทำเนี่ยเสียงในใจคุณมันจะดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนคุณต้องออกไปทำเพื่อพิชิตความฝันหรือเป้าหมายที่ตัวเองมีนะครับก็ขอให้คุณนั้นพบเจอแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตและอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเบื้องบนมีเรื่องอะไรอยากสื่อสารถึงคุณนะครับ คนที่เลือกไพ่กองที่สามผมขอให้คุณนั้นตั้งจิตให้มั่น และมองมาที่หน้าไพ่ครับนึกถึงเรื่องดีๆและสิ่งดีๆที่อยากจะให้เกิดขึ้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดพลังงานจากหน้าไพ่กันครับ มาครับ มาดูพลังงานไปพร้อมๆกัน อืม อืม โอ้โหพลังงานแบบ ลองสังเกตภาพและสีจากพลังงานหน้าไพ่นะแล้วลองคิดแล้วลองคิดดูว่าพลังงานไพ่ออกไปในแนวทางทิศทางไหนนะครับ คือต้องบอกว่า พลังงานของตัวคนกองเนี้ยสิ่งที่ จักรวาลอยากจะ เบื้องบนเบื้องบนอยากจะบอกคุณก็คือว่า ถึงเวลาที่ต้องมีความสุขแล้ว มันเป็นช่วงเวลาที่คุณควรมีความสุข เป็นช่วงเวลาที่คุณควรจะ สบายใจกับชีวิตณเวลานี้มากขึ้นนะคือคนกองนี้ผมรู้สึกว่า พลังงานของคุณนะเหมือนกับ คุณอาจจะแบบมีเรื่องอะไรที่มันเกิดความผิดหวังหรือเกิดความผิดพลาดอะไรก็ตามแต่ แต่ว่าความผิดพลาดในเรื่องนี้เนี่ย มันก็เป็นช่วงเวลาที่มีข้อดีที่ทำให้คุณเนี่ยกลับมาโฟกัสกับตัวเองแล้วก็กลับมารักตัวเองกลับมามีความสุขกับตัวเองได้มากขึ้น นะครับคือมันเหมือนกับว่าสมมตินะอันนี้สมมุติให้ฟังนะ สมมติว่าเราเคยมีแฟนมีคนรักมาก่อนนะครับแล้วก็คบกันมานานพอสมควรแหละนะแต่จู่ๆเนี่ยเราก็เลิกกันไป นะมันก็เป็นเรื่องที่เสียใจแหละครับเป็นเรื่องที่แบบผิดหวังแหละแต่ว่า ข้อดีของมันก็คือว่า มันทำให้เราเนี่ยได้กลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นกลับมาโฟกัสกับชีวิตตัวเองมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนกองนี้ผมว่าสุดท้ายอ่ะ พลังงานแบบนี้มันเกิดขึ้นก็เพราะว่า มันอาจจะมีเรื่องราวที่นำพามาถึงจุดนี้ นะครับที่เป็นช่วงเวลาที่ที่คุณเนี่ยได้กลับมามีความสุขกับชีวิตตัวเองได้ง่ายขึ้นนะครับ คือบางคนเนี่ยสมมตินะบางคนน่ะ ผิดพลาดเรื่องการเงิน นะครับ ก็ได้สัมผัสช่วงเวลาที่ตัวเองเนี่ยไม่มีเงิน นะครับ มันก็มีความสุขได้ในแบบที่เราก็มีน้อยอ่ะแต่เราก็มีความสุขได้ แล้วก็รู้สึกว่าเออมันมีความสงบสงบจิตสงบใจมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นคนกองนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ทำให้คุณเนี่ยได้สัมผัสกับความสุขแล้วก็ความสงบ ทางด้านจิตใจของตัวเองได้มากขึ้น นะครับก็ถือว่าดีครับมาเดี๋ยวเราดูกันต่อนะ แปดถ้วยนะครับเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตนะ นะครับคนที่เลือกไพ่ กองที่สามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้กลับมารีเซ็ต ชีวิตตัวเองมากขึ้นเพื่อเดินหน้าต่อไปนะเพื่อมองหาเส้นทางใหม่ๆให้กับตัวเอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พยายามใช้เวลาอยู่กับตัวเองณเวลานี้ก่อนนะมีความสุขเรียนรู้กับสิ่งต่างๆนะค่อยๆเดินค่อยๆ move on ออกจากความผิดหวังต่างๆในชีวิตที่มันผ่านมา เพื่อ ค้นพบเส้นทางใหม่ความสำเร็จใหม่ๆที่รอคุณอยู่ นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าสุดท้ายเนี่ย กว่าเราจะไปพูดกันถึงจุดหนึ่งที่ คุณเริ่มแบบเขาเรียกว่า ตัดสินใจที่จะออกไปลุยต่อออกไปสู้ต่อเนี่ยนะ ก็น่าจะอีกสักพักหนึ่งแล้วหรือบางคนเนี่ยก็อยู่ในช่วงเวลาที่กำลังคิดแล้วว่าเออ เป้าหมายต่อไปหรือว่าเส้นทางใหม่ต่อไปเนี่ยจะทำอะไรดี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าผมว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคนกองนี้พลังงานของตัวคุณเองอ่ะมันกำลังอยู่ในช่วงของการ reset กำลังอยู่ในช่วงของของการ ใช้เวลา ความสุขความสงบณเวลานี้ให้คุ้มค่าที่สุดนะเพื่อปรับพลังงานตัวเองที่จะออกไปเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆ ความท้าทายใหม่ๆบทเรียนใหม่ๆที่รอคุณอยู่นะครับ หกไม้ความสำเร็จเห็นไหม The Hermit ความโดดเดี่ยว นะครับ สามถ้วยความสุข สี่เหรียญการกลัวการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็การยึดติดกับสิ่งเดิมๆยังไม่ยังไม่อยากเปลี่ยนอะไรมากมาย คือคนกองนี้เนี่ยต้องบอกว่า คือการกลัวการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราเราก็ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นสิ่งที่ที่ผิดผิดอะไรนะ แต่ว่าสุดท้ายอ่ะชีวิตเราอ่ะมันต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาและการที่เรากลัวเนี่ย มันก็เหมือนการปิดโอกาสให้กับตัวเองทั้งเรื่องความรักเรื่องงานต่างๆด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนกองนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกแล้วก็เบื้องบนอยากจะบอกคุณก็คือว่า ชีวิตเราเนี่ย มันจะดีขึ้นหรือไม่เนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าเราพร้อมจะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเราพร้อมจะเปลี่ยนพร้อมจะปรับ พร้อมจะลุย เราก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นได้ นะผมจะพูดสั้นๆแค่นี้เลย สุดท้าย มันขึ้นอยู่กับความพอใจในการใช้ชีวิตของแต่ละคน นะครับ อืม โอ้โหพลังงานมีความสุขมาก พลังงานดีมากเรื่องการเงินต่างๆเรื่องความสุขต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับสุดท้ายเนี่ย ผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงมาถึงแน่แต่ว่าน่าจะอีกสักพักหนึ่ง แต่ณเวลานี้ก็เก็บเกี่ยวความสุข reset พลังงานชีวิตตัวเองให้ดี นะครับแล้วก็ค่อยๆเติบโตไป เรื่องการเงินจะดีขึ้น นะเรื่องแรกนะเรื่องการเงินจะดีขึ้นมันจะดีเรื่องแรกคือเรื่องงาน เรื่องงานจะดีขึ้นเรื่องเงินจะดีขึ้นและสุดท้ายจะตามมาด้วยเรื่องของความสุขรอบตัว นะที่จะตามมาคนโสดก็มีเกณฑ์จะมีความรัก นะคนมีคู่ความรักที่เคยมีปัญหามีปัญหากัน ก็จะดีขึ้นเพราะว่า พอเราเนี่ยคนเรานะพอชีวิตเริ่มดีขึ้นเรื่องงานดีขึ้นเรื่องเงินดีขึ้นเดี๋ยวความรักมันจะดีขึ้นตามเองตามมาเองนะครับก็สุดท้ายนี้ผมเชื่อว่าคนกองนี้เป็นช่วงเวลาที่ ก็ต้องผ่านพ้นไปให้ได้ก็ต้องปรับตัวไปให้ได้ นะครับแต่ว่าสุดท้ายพลังงานก็ไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวเลยนะ นะครับขอแค่ยอมรับแล้วก็ปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงให้ได้ก็พอ อ่ะ relax นะครับก็คือปรับตัว relax ก็คือปรับตัวชิลๆครับใจเย็นๆนะอย่าไปเครียดอย่าไปกดดันตัวเองมากนักและคุณจะสำเร็จสมหวังกับชีวิตที่คุณปรารถนานะครับ ก็ผมขอให้คุณนั้นพบเจอแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตและอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน